ปัจจุบันนะคะ หนังฮีโร่เนี่ยมันดันอยู่กับเรามา 15 ปี มันเป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ คือการมีแฟนเหนียวแน่น เรียกว่าสร้างแบรนด์ loyalty ได้อย่างมั่นคงมากๆ คือต่อจากนี้เนี่ยทำอะไรออกมาฐานแฟนกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะตอบรับทุกอย่างในทุกงาน แต่ในขณะเดียวกันนักดูบางคนเนี่ย คนที่เป็นนักดูหนังเขาอาจจะเริ่มเบื่อเริ่มอิ่มตัวกับหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ส่วนนี้เนี่ยเป็นประเด็นหลักที่กอลันมองว่า ภาพยนตร์ในเฟส 5 ของ Marvel เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆค่ะ ว่าจะได้กระแสตอบรับเท่าเดิมหรือไม่ หรือสร้างความตื่นเต้น สร้างความทรงจำที่ดีเหมือนที่ผ่านมาได้หรือเปล่าค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาวิเคราะห์ จาก Ant-Man เปิดตัวเฟส 5 อาการน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ Marvel เอ้ย จากปี 2008 นะคะ จนถึงปัจจุบัน ภาพยนตร์และซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel นะคะ มีมากกว่า 30 เรื่อง เท่ากับว่าเราเนี่ยอยู่กับหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาน่าจะประมาณ 15 ปีแล้วนะคะ จากเฟส 1 เริ่มที่ Iron Man 1 2008 แล้วก็ไปจบลงที่ The Avengers 2012 เฟส 2 เนี่ยก็เริ่มที่ Iron Man 3 ปี 2013 แล้วก็จบที่ Ant-Man 2015 เฟส 3 เริ่มที่กัปตันอเมริกา Civil War 2016 แล้วก็ไปจบที่ Spider-Man Far From Home 2019 เฟส 4 นะคะ เริ่มที่ Black Widow 2020 แล้วก็จบลงที่ Black Panther 2022 นะคะ Black Panther 2 นะ พอมาเฟสล่าสุดเนี่ย เฟส 5 ก็เริ่มต้นที่ Ant-Man Quantumania ทีนี้เนี่ยจากการเปิดตัวของ Ant-Man เนี่ยซึ่งมันเป็นตัวเปิดเรื่องในเฟส 5 ของจักรวาล Marvel เนี่ยสำหรับเกาลัดนะคะ ถือว่าเปิดได้ไม่ดีและไม่น่าประทับใจเลย แล้วกลายเป็นว่าสำหรับเกาลัดเนี่ยมีประเด็นที่จะบอกว่าหนัง Marvel ในเฟสนี้เนี่ยอาการน่าเป็นห่วงแล้วจริงๆค่ะ 1. ระยะเวลาค่ะ ปัจจุบันนะคะหนังฮีโร่เนี่ยมันดันอยู่กับเรามา 15 ปี มันเป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ คือการมีแฟนเหนียวแน่น เรียกว่าสร้างแบรนด์ loyalty ได้อย่างมั่นคงมากๆ คือต่อจากนี้เนี่ยทำอะไรออกมาฐานแฟนกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะตอบรับทุกอย่างในทุกงาน แต่ในขณะเดียวกันนักดูบางคนเนี่ย คนที่เป็นนักดูหนังเขาอาจจะเริ่มเบื่อเริ่มอิ่มตัวกับหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ที่นอกจาก Marvel เนี่ยยังจะกินกระแสนี้เนี่ยมาเป็นทศวรรษแล้วค่ะ ซ้ำยังมี DC ที่ทำแข่งกันอีก แล้วก็เลยเรียกได้ว่าหนังฮีโร่เนี่ยมันมีเข้ามาในโรงให้ดูทั้งปีเลย ส่วนนี้เนี่ยเป็นประเด็นหลักที่กอลันมองว่าภาพยนตร์ในเฟส 5 ของ Marvel เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆค่ะ ว่าจะได้กระแสตอบรับเท่าเดิมหรือไม่ หรือสร้างความตื่นเต้น สร้างความทรงจำที่ดีเหมือนที่ผ่านมาได้หรือเปล่าค่ะ เอาแค่รักษามาตรฐานกลางๆ เอาตัวรอดไปให้ได้นะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ 2. การเปิดตัวแข่งค่ะ แข่งเนี่ยทำได้ไม่ทรงพลัง ออกมา2ครั้งแล้วมันดูเด๋อๆดาๆแปลกๆ เราเนี่ยคาดหวังกับศัตรูระดับจักรวาลที่อย่างน้อยเนี่ยน่าจะดูทรงพลังเทียบเท่าธานอสอะไรเงี้ย แต่แข่งที่ออกมาเนี่ยยังขึงๆ คือถ้ามองในแง่ดีก็คือการเล่นกับ multiverse ก็คือเท่ากับว่ามีแข่งหลายคน แข่งในโลกิเนี่ยเป็นคนดีที่พยายามรักษาพหุจักรวาล แข่งในแอนท์แมนคือคนที่อ่อนแอที่สุด ถึงโดนเนรเทศออกมาจากสภา แล้วก็ยังมีความคิดที่จะช่วยหยุดสภาแข่งในการทำลายจักรวาลนะคะ เท่ากับว่าแข่งของจริงเนี่ยยังไม่มา แล้วก็น่าจะโหดนะคะ ต้องโหดกระชากให้ได้เพื่อให้เรียกกระแสกลับมา ในความคิดของกอลันนะคะ คือต้องโหดขนาดที่ช็อกคนดู ด้วยการปิด โอ้ย ไม่ใช่ปิด ด้วยการเปิดตัวฆ่าอเวนเจอร์สักคนนะคะ ที่คนดูจะต้องอึ้งไปเลยอะ ซึ่งมีแววน่าจะเป็นทอนะ ที่จะทำให้แคงเนี่ยดูมีอำนาจมากขึ้นมาทีเดียวอะค่ะ 3. หนังเรื่องต่อๆมาจากโปรแกรมเร็วๆนี้อะค่ะ เริ่มจาก Guardian Volume 3 ก็เราเชื่อว่า Guardian Volume 3 เนี่ยจะเอาตัวรอดไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีความน่ารักของแก๊งของเขา แล้วก็การที่ Guardian เนี่ยค่อนข้างเป็นเอกเทศในตัวเองด้วยค่ะ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยน่าจะผ่านไปได้นะคะ แต่ The Marvel เนี่ย นี่บอกตามตรงนะ อาการเนี้ยน่าเป็นห่วงอีกเรื่องนะ ถึงแม้กัปตันมาเวลจะเป็นตัวละครที่กอลัดชอบ และหนังเรื่องกัปตันมาเวลในภาคแรกก็สำหรับกอลัดก็ถือเป็นหนังที่โอเคใช้ได้ค่ะ แต่ภาพรวมการตลาดกัปตันมาเวลเนี่ยไม่ได้ดึงดูด fanboy สักเท่าไหร่นักค่ะ และก็การเล่าเรื่องของกัมมาลาเนี่ยทำได้ไม่ดีด้วย โรตอนที่เปิดตัวในแวนด้าวิชั่นก็ไม่โดดเด่นอีก และมาอีกทีเนี่ยจะเป็นอิลูมินาติใน Doctor Strange นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ทำให้การรวมของคน3คนนี้ในหนัง The Marvel เนี่ย ยังไม่มีจุดดึงดูดให้ผู้ชมเนี่ยไปดูเลยมากพอเลยนะคะ 4. การหายไปของสตาร์ค ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย4เฟสที่ผ่านมานี่คนที่แบกจักรวาลมาเวลทั้งหมดคือโทนี่สตาร์คนะคะ การขาดหายไปของสตาร์คเนี่ยทำให้ขาดตัวแบกและแกนหลักในการดำเนินเรื่องราวไป คือเรื่องราวมันจะไปข้างหน้า และจะขยายเรื่องราวของวัน multiverse เพิ่มเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะมองว่าหมอแปลกเนี่ยจะเป็นตัวแบบคนต่อไปก็ได้ แต่ความจริงในบทของหมอแปลกเนี่ยมันยังไม่มีพลังมากพอที่จะเป็นแกนหลักของทีมค่ะ เป็นได้ประมาณตัวเชื่อมเรื่องราวและเปิดสู่เรื่องราวใหม่ๆ เพื่อขยายจักรวาลออกไปค่ะ กัปตันมาเวลที่ตอนแรกคาดว่าน่าจะเป็นยุค Girl Power เนี่ยอาจจะถูกแยกออกไปเป็น Girl Power ในเรื่องราวที่เพิ่มใหม่มากกว่าจะเป็นหลักของอเวนเจอร์นะคะ ที่ผู้ชมยังต้องการแบบทีมผสมมากกว่า และความคาดหวังอีกคนคือสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเนี่ยรับบทเด่นได้ดี แต่จะให้แบกทั้งทีมเหมือนกับแก่นของทีม อย่างที่สตาร์คเคยทำไม่น่าไหวค่ะ มันยังเหลือความสุดท้ายแล้วอ่ะก็คือริชาร์ดจาก Fantastic Four ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันคือตัวละครสำคัญของ Marvel นะคะ ก็ต้องรอมาดูนะคะว่าลีดเนี่ยจะออกมาแบบไหน มีเสน่ห์ทรงพลังเท่าที่สตาร์คเคยทำไว้หรือเปล่า ถ้ามาเหมือนตอนอิลูมินาตินี่เดาว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยใจเหนื่อยเลยนะ ยากเลยนะ เกาลัดคาดว่ามาเวลเนี่ยจะผ่านเฟสนี้ไปอย่างยากลำบากในฐานะการทำเงินนะคะ และชื่อเสียงเหมือนกับที่ผ่านมา และขั้นสุดจริงๆ กรณีเฟส 5 ล่อแร่เนี่ย เกาลัดจะ spoil ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ เราจะได้เห็นสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาเนี่ยออกมาสักจังหวะในเฟส 5 นี้แหละ ไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่ง และถ้าอาการเฟส 5 ยังไม่ดีขึ้น ถ้ามาเวลยังต้องทำภาพยนตร์ไปโดยไม่หนีไปเล่นซีรีส์อย่างเดียวเนี่ย เราเชื่อว่าเราจะได้เห็นการกลับมาของโทนี่สตาร์คไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการดึงฐานแฟนๆเนี่ยให้กลับมานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ